ในช่วงนี้ค่ะหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยค่ะรวมถึงกรุงเทพมหานครเองเนี่ยยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมอย่างใกล้ชิดหลังจากที่ฝนตกลงมาค่ะแบบต่อเนื่องตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้เกิดภาวะน้ำสะสมในหลายจุดโดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มต่ำแล้วก็ย่านเศรษฐกิจสำคัญค่ะซึ่งสร้างความกังวลให้กับประชาชนจำนวนมากที่เกรงว่าสถานการณ์เนี่ยจะรุนแรงขึ้นหากฝนค่ะยังตกแบบต่อเนื่องเช่นนี้ค่ะล่าสุดค่ะทางด้านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้มีการออกมาเปิดเผยค่ะถึงสถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่กรุงเทพค่ะว่าตั้งแต่เวลาประมาณตีสามของวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบว่ามีฝนค่ะตกต่อเนื่องแล้วก็ตกหนักในหลายเขตโดยเฉพาะเขตปทุมวันซึ่งมีปริมาณน้ำฝนเนี่ยสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด มิลลิเมตรรองลงมาค่ะก็คือย่านราชเทวี เก้าสิบเจ็ด มิลลิเมตรป้อมปราบศัตรูพ่าย เก้าสิบสอง มิลลิเมตรห้วยขวาง แปดสิบสอง มิลลิเมตรพญาไท แปดสิบ มิลลิเมตรและพระนคร เจ็ดสิบแปด มิลลิเมตรซึ่งฝนที่ตกหนักตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาค่ะก็ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังรวมกว่า ห้าสิบเจ็ด จุดทั่วกรุงเทพมหานครซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็กระจุกตัวอยู่ในเขตพื้นที่กรุงเทพชั้นในและฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาเช่นถนนพระรามสี่ พระรามสาม คลองเตยรวมถึงถนนรัชดาภิเษกประชาสงเคราะห์ศาลาแดงราชดำริซึ่งล้วนเป็นเส้นทางคมนาคมหลักที่มีปริมาณรถหนาแน่นค่ะทำให้การจราจรในช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะต้องบอกว่าติดขัดอย่างหนักอย่างรุนแรงเลยและเช้าวันเดียวกันค่ะที่กรุงเทพมหานครเองก็ได้ระดมเจ้าหน้าที่จากสำนักการระบายน้ำพร้อมนำเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่ลงปฏิบัติงานในจุดวิกฤตเพื่อเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่โดยเร็วที่สุดขณะเดียวกันค่ะสถานีสูบน้ำหลักในหลายเขตได้เปิดทำงานเต็มกำลังส่งผลให้ระดับน้ำในหลายจุดเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วค่ะภายในเวลาไม่ถึงสามชั่วโมงจนกระทั่งเวลาหกโมงเช้าค่ะเหลือจุดน้ำท่วมขังเพียงแค่ห้าจุดเท่านั้นก็คือถนนรัชดาภิเษกบริเวณหน้าศาลอาญาถนนราชดำริถนนศาลาแดงถนนประชาอุทิศและถนนประชาสุขโดยกรุงเทพมหานครค่ะได้ประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนเนี่ยหลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวในช่วงเช้าที่ผ่านมาเพื่อความปลอดภัยค่ะแล้วก็ลดความแออัดทางการจราจรซึ่งต่อมาค่ะผู้ว่าชัชชาติก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบสถานการณ์ด้วยตนเองค่ะโดยเริ่มจากถนนประชาสุขเขตดินแดงซึ่งเป็นหนึ่งในจุดที่มีน้ำท่วมขังแบบต่อเนื่องซึ่งพบว่าขยะค่ะจำนวนมากถูกน้ำฝนพัดมากองอุดตันท่อระบายน้ำส่งผลให้การระบายน้ำเนี่ยล่าช้า แล้วเกิดน้ำขังในซอยย่อยหลายแห่งค่ะซึ่งทางท่านผู้ว่าเองเนี่ยจึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่เร่งกำจัดขยะและเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุดหลังจากนั้นค่ะทางด้านผู้ว่าชัชชาติก็ได้เดินทางไปติดตามสถานการณ์ที่ถนนรัชดาภิเษกบริเวณหน้าศาลอาญารัชดาซึ่งเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ค่ะที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้โดยได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่ค่ะว่าระดับน้ำในเส้นทางรัชดาลาดพร้าวได้ลดลงเกือบทั้งหมดเหลือเพียงน้ำขังเล็กน้อยในบางเลนขาเข้าเมืองขณะเดียวกันค่ะอุโมงค์รัชโยธินที่เคยมีรายงานน้ำขังในช่วงกลางดึกก็สามารถเปิดให้รถค่ะสัญจรได้ตามปกติเหลือเพียงเลนซ้ายสุดที่ยังมีน้ำขังบางส่วนซึ่งอยู่ระหว่างการเร่งสูบน้ำค่ะคาดว่าภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยผู้ว่าชัชชาติค่ะยังได้กล่าวถึงสาเหตุของน้ำท่วมในครั้งนี้หลังจากที่หลายๆคนค่ะก็สงสัยค่ะว่าทำไมค่ะน้ำมันถึงได้ท่วมทั้งๆที่บางทีก็ไม่ได้ตกแรงขนาดนั้นหรือไม่ได้ตกแบบว่าเป็นเวลานานแต่ว่าทำไมถึงส่งผลให้น้ำเนี่ยท่วมทุกครั้งเลยที่ฝนตกโดยสาเหตุแท้จริงในวันนี้ค่ะผู้ว่าชัชชาติเนี่ยก็บอกว่าเหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นไม่ได้มีสาเหตุมาจากน้ำเหนือหรือน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาสูงแต่เกิดจากฝนตกหนักในระยะเวลาสั้นมากระบบเนี่ยระบายน้ำทุกจุดทำงานเต็มกำลังทั้งสถานีสูบน้ำหลักและเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่ทำให้น้ำค่ะลดลงภายในไม่กี่ชั่วโมงซึ่งถือว่าระบบระบายน้ำของกรุงเทพเนี่ยมีประสิทธิภาพดีขึ้นกว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะอันนี้ก็คือเป็นคำพูดของทางด้านผู้ว่าชัชชาติซึ่งนอกจากนี้ค่ะกรุงเทพมหานครยังอยู่ระหว่างดำเนินโครงการก่อสร้างระบบระบายน้ำใหม่ในแนวถนนรัชดาภิเษกเพื่อเชื่อมต่อกับคลองลาดพร้าวและคลองแสนแสบซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำและลดปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากค่ะในพื้นที่ชั้นในโดยคาดว่าโครงการดังกล่าวเนี่ยจะแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือว่าปีหน้านั่นเองค่ะและสำหรับประชาชนค่ะที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมโดยเฉพาะเขตชั้นในของกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นดินแดงห้วยขวางพญาไททางกรุงเทพมหานครเนี่ยขอให้ติดตามประกาศแจ้งเตือนจากศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วมอย่างใกล้ชิดพร้อมขอความร่วมมือค่ะไม่ทิ้งขยะลงท่อหรือทางน้ำเพื่อช่วยลดปัญหาการอุดตันของระบบระบายน้ำในอนาคตค่ะโดยเหตุการณ์ฝนตกหนักและก็น้ำท่วมขังในครั้งนี้ค่ะแม้จะส่งผลกระทบต่อการจราจรและชีวิตประจำวันของชาวกรุงเทพในบางพื้นที่แต่ด้วยการทำงานอย่างต่อเนื่องของเจ้าหน้าที่และการบริหารจัดการของกรุงเทพมหานครทำให้สถานการณ์ค่ะคลี่คลายได้อย่างรวดเร็วถือเป็นอีกหนึ่งบททดสอบสำคัญค่ะของระบบระบายน้ำเมืองหลวงที่ต้องรับมือกับสภาพอากาศที่แปรปรวนซึ่งมีแนวโน้มค่ะว่าจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นในอนาคตค่ะ
เดี๋ยวผมขอไปช่วยเขาสักแป๊บหนึ่งนะครับ ได้ไหมพี่
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์